สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้ก็มาซ่อมปั๊มน้ำกันนะครับ แต่ตอนนี้ถอดดูใบพัดแล้วมันติดนะครับ น่าจะเป็นหินปูนไปจับนะ ต้องถอดไปที่ร้านนะ ก็จะดูพวกทุ่นพวกอะไรมันด้วย ให้เขาดูลูกปืนนะ ตัวนี้ของใหม่นะครับ มาติดตั้งใช้ไม่กี่ครั้งเอง แต่ไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้ว ไม่ได้เปิดใช้เลยนะ แล้วก็หินปูนมันน่าจะเข้าไปจับนะครับ เนี่ยต้องถอดไป ให้ลูกชายถอดไปนะ เพราะว่าพวกนี้ต้องใช้เปิดใช้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามาติดตั้งไว้แล้ว ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง แล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นเวลานานนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใบพัดจะติดมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะใช้ไม่สะดวกเราก็ต้องถอดไปซ่อมแล้วนะฮะ นี่ผมก็ต้องยกไปที่ร้านครับ อันนี้เป็นปั๊มมิซูนะฮะ ใช้รถสนามหญ้ากะในบ้านนะครับ ปั๊มพกตัวนี้ก็แรงดีนะฮะ แรงใช้ได้เลย แต่ไม่ค่อยได้ใช้กันนั่นเอง เพราะรดน้ำหญ้าก็ใช้น้ำตรงจากโครงการเลย นานๆถึงจะเวลาหน้าแล้งผมถึงจะใช้ตัวนี้นะครับแต่หน้าฝนนี่ไม่ได้ใช้เลยนั่นแหละ มีปัญหาเลย พอมาใช้ ก็มีโครงการนี้จะติดไว้อย่างนี้ฮะทุกหลัง มีปั๊มตัวเดียวครับ ใช้ในบ้านและสนามหญ้านะ แต่เขาจะมีใบพัดมา ถ้าจะเปิดปั๊ม ถ้าจะใช้สนามหญ้าต้องไปปิดวาล์วน้ำเข้าตรงมิเตอร์นะ ไม่ให้น้ำมันย้อนออกไปนะครับ นี่ถังตัวนี้ก็มีลูกลอยเสียนะ น้ำล้นถังอยู่ เดี๋ยวผมถอดปั๊มเสร็จก็จะถ่ายเปลี่ยนลูกลอยอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ถ้าถ่ายรวมกันจะยาวไป โอเคนะ เตรียมยกออกได้เลยนะครับ ถอดไม่ยากครับ มีทางเข้ากับทางออกแค่นั้นเอง หมุนน็อตออกก็ยกออกได้เลยนะ ปั๊บก็สายปลั๊กก็เสียบเอานะ อันนี้ไม่ยากง่ายๆนะฮะ ไม่ซับซ้อน เหมือนโครงการอื่น โครงการอื่นจะมีปั๊ม3ตัว4ตัวเลยแหละ อันนี้มีปั๊มตัวเดียว ใช้ทั้งบ้านทั้งสวนนะฮะนี่ยกออกมา เดี๋ยวยกออกมาเลย อันนี้ผมก็มาพากเอานะ เพราะจะมีเสียงเพลงด้วย พากย้อนหลังเอานะ นี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ผมก็ไม่สบายก็ยังไม่หายดีเลยนะครับ ก็ยังเจ็บคออยู่เลยนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ